กัดโพะหนึ่งแล้วหายเลย
มันป้ายยาไปอย่างนั้นแหละให้ตี
อืม
โคตรเหนียวเลย
อ๋อมา
ไม่ดึง
ขยับเลยอะ
ดึงดึงผักบุ้งเข้าไปดิ
<laughs> ยังไม่หยุด เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนอย่า
ยิงกันไม่โดนเลยสัตว์
ตัวเล็กตัวเล็กตัวนั้นตัวเล็ก
เริ่มเริ่มเริ่มออกมาเริ่มออกมา
ไอ้จริงมาทำอย่างนี้
ไม่มีมีดมา มีมีดมาแล้วแจ๋วเลย
โอ้หนาจัดเลยนะยอม
แต่ป้าต้องพกมีดมาด้วยนะทีหลัง วิ่งนี่ไง อยู่เปล่า